คลิปนี้เรามารีวิวน้ำมันเครื่องของ Mannol นะครับ รุ่น Energy Premium ความหนืดที่ 5W30 น้ำมันเครื่อง Mannol เนี่ยเป็นน้ำมันเครื่องที่ผลิตและแพ็กเกจที่ยุโรปแท้ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องการออกซิเดชันหรือว่าเรื่องการเจือปนปนเปื้อนหรือว่าเอาอะไรมาใส่ในเนื้อน้ำมันแน่นอนครับ เพราะว่าทุกขวดปิดซีลมาอย่างดีจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ก็ ตัวน้ำมันตัวนี้นะครับ จะ ต่างจากตัวก่อนหน้าที่เรารีวิวที่เบอร์ 5W30 Energy ตัวนี้จะมีชื่อเพิ่มคำว่า Premium มา ก็บอกตรงๆเลยครับว่ามันพรีเมียมกว่าตามชื่อที่เขาแจ้งมาเลย ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดน้ำมันนะฮะ ผมแนะนำว่าให้เข้าเว็บไซต์ประกอบไปด้วยเลยครับ ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ mannolthailand.com นะครับ เราเข้าไปที่ข้อมูลสินค้า product information ครับ พอเราคลิกเข้ามานะครับ มันจะมี3 step ให้เราเลือกในการเล่นเว็บนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่หมวดหมู่น้ำมันเครื่องก่อนนะฮะ เราคลิกทีหนึ่ง แล้วเราก็มาเลือกความหนืด ซึ่งความหนืดเนี่ย ตอนนี้เรา มีเท่านี้ก่อน แต่ต่อไปจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นเบอร์ 5W30 ครับ แล้วก็เลือกรุ่นเลย Energy Premium ครับ โอเค น้ำมัน Energy Premium นะครับ เบอร์ 5W30 เกรด Fully Synthetic นะครับ มาตรฐาน API SN/CH4 แล้วก็ที่ต่างออกไปคือเป็น ACEA C3 นะครับ อายุการใช้งานของตัวน้ำมันตัวนี้อยู่ที่ 15,000 กิโลหรือ 1 ปีนะครับ แล้วแต่ condition ในการใช้ ขนาดบรรจุมี 1457 นะครับ ตามรูปนี้เลย 1 ลิตร 4 ลิตร 5 ลิตร แล้วก็ 7 ลิตรนะฮะ สำหรับตอบโจทย์ segment ที่ต่างกันนะฮะ อย่างเช่นถ้าเกิดคุณใช้รถที่เติมน้ำมันเครื่องไม่เกิน 4 ลิตร คุณก็ซื้อแกลลอน 4 ลิตรก็พอครับ ถ้าใช้ 4 ลิตรกว่าหรือ 5 ลิตร คุณก็ซื้อแกลลอนนี้ แล้วก็แพ็กเกจไฮไลท์ที่ 7 ลิตรนะครับสำหรับรถ ในกลุ่มดีเซล ที่เป็นปิกอัพหรือว่าพวก Mazda Skyactiv อย่างเงี้ยที่เป็นดีเซลเนี่ยก็ใช้เยอะนะ ประมาณ 7 ลิตรเลยอะไรเงี้ยก็แกลลอนเดียวจบ มันจะประหยัดกว่าการที่คุณมาซื้อแกลลอน 5 ลิตร แล้วมาบวกแบบลิตร2แกล2ขวดเนี่ยอยู่พอสมควรเลยนะฮะ ก็เป็นไฮไลท์ สำหรับแกลลอน 7 ลิตร หาค่อนข้างยากในตลาดนะฮะ โอเค ผมจะเปิด 1 ผลิตภัณฑ์ 1 แพ็กเกจให้ดูนะครับว่าข้างหน้าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง เป็น Energy รุ่น Premium ครับ คำว่า Premium ก็คือ แปลทับศัพท์ได้เลยเนาะตรงๆว่ามันดีพรีเมียมกว่าดีกว่า ดีกว่าด้วยอะไรดีกว่าด้วยส่วนประกอบของ Base Oil ด้านในนะครับ แล้วก็ Additive ที่ดีกว่ากัน เหมือนกับครีมของคุณผู้หญิงอะทาหน้าเนี่ยมันก็ชุ่มเหมือนกัน แต่ว่าบางทีครีมที่มันดีๆอะ มันก็ดีกว่า น้ำมันก็เหมือนกันฮะ base oil ดีๆก็ปกป้องกว่าลื่นนานกว่า ความหนืด 5W30 API SN/CH4 AC AC3 เป็นเกรด fully synthetic แล้วก็ มี Ester ผสมนะครับ มีโลโก้ Ester บนขวด ซึ่ง Ester เนี่ยเป็น base oil ที่จริงๆ อยู่ในระดับที่สูงที่สุดเลยอ่ะมัน base oil เนี่ยแบ่งเป็นกลุ่ม1ถึง5 1 2 3 4 5 5เนี่ยเป็นกลุ่ม ester base ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มน้ำมันที่มีราคาแพงมาก อาจจะลิตรหนึ่งสัก1,000อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ในงานแข่งหรือรถ High Performance ที่เขา จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำมันพวกนี้กันไม่งั้นไม่จบการแข่งขันนะฮะ ปกป้องดีลื่นมากแล้วก็ Mannol นำมาใส่ กับน้ำมันตัวนี้ด้วยนะครับ ท้าให้ลองครับว่าดีจริงๆ โอเค ถัดมาจากตัว หน้าตาผลิตภัณฑ์นะครับ เรามาที่ตัว Technical Data Sheet นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีรูปผลิตภัณฑ์ไซส์ต่างๆ บอกอยู่วันนี้นะครับ มีรายละเอียดของน้ำมันเป็นส่วนประกอบจะใช้เป็น Ester นะฮะ แล้วก็ fully synthetic base premium additive คือ additive ก็จะเป็นเกรดที่ดีกว่าตัว energy ก่อนหน้านะครับ ตึ๊ดๆก็อย่างที่อธิบายไปนะฮะ AC AC 3ก็เหมาะสำหรับรถที่มีกรองไอเสียยูโร 5 มาดู Technical Data Sheet ด้านล่างนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีค่า Viscosity Index ที่สูงขึ้นกว่า Energy ตัวก่อนอยู่นะฮะ อย่างตัวก่อนเนี่ยรุ่นธรรมดาจะอยู่ที่ 160 ตัวนี้อยู่ที่ 163 ก็จะสูงขึ้นหน่อย ต่างๆก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะ สามารถติดต่อได้ทาง Line Official นะครับ @Mannol Thailand หรือว่าทางเพจ Facebook Mannol Thailand นะครับ inbox เข้ามาถามได้เลย หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนครับ